ดูดวงชาวราศีเมถุน ชาติที่แล้วไปทำอะไรนะผมเทวดาถึงตามติดไม่เลิก นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาถามว่าดีไม่ดีเดี๋ยวเราค่อยพูดกันแต่ก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศ ศัตรูหมู่มารพังพินาศนะผมครับกันแก้คุณไสยมนต์ดำครับเขาว่ากันอย่างนั้นนะโบราณโบราณครับลองหาข้อมูลดูนะจ๊ะเรา ไพลีพินาศพบติดตัวไว้อธิษฐานจิตดีๆพบติดตัวนะจ๊ะวางไว้เฉยๆไม่ได้นะอธิษฐานจิตดีๆครับ250 บาทนะพระเก่านะจ๊ะ250 บาทส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่4289แล้วผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาที่ไปทำอะไรไว้หรือไงแล้วผมเทวดาถึงตามติดเฮอร์มิสตกตำแหน่งในดวงชะตาเงาปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองเปรียบเสมือนอะไรครับเทวดานั่นเอง เทวดานำทางซึ่งความบุญกุศลวาสนาครับแต่ถามเราแล้วหรือยังเหมือนกับใครบางคนเนี่ยเราผมอยากจะแต่งงานพ่อแม่บอกให้แต่งงานกับคนเนี้ย เราผมอยากถามเราแล้วหรือยังอยากเป็นอย่างนี้ป่ะเทวดาเหมือนกันครับเทวดานำพาซึ่งเป็นคุณงามความดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาชี้นำความดีครับแต่เราอยากทำไหมเราไม่อยากทำ นะผมผู้ชายแบบนี้ไม่เอาคนแบบนี้ไม่ใช่สเปคเรา ครับเราชอบแรงๆตื่นเต้นเย้ายวนครับดึงดูดนะผมเราไม่ชอบเรียบร้อยเกิน นะผมแบบนี้เจอกันเยอะ นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาตามติดเรื่องราวต่างๆบันเดบันดังนะผมขอแบบสุขสบายไม่ได้หรอถูกรางวัลที่1แจ็คพอต72 ล้านรวยไปเลยอย่างนั้นเลยได้ไหมท่านเทวดาเจ้าขา แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นนะครับในดวงชะตาท่านตกตำแหน่งที่ดีแต่ปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเร้า เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่ยังตกตำแหน่ง10ถ้วย10เหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นในเกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีเดือนนี้เหนื่อย นะครับดวงนี้เหนื่อยเป็นอย่างมากปัญหาต่างๆเทวดาเข้ามาลองใจมีบุญเยอะไงเทวดาชอบจัดให้ นะผมดมูลมนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมสิ่งต่างๆเข้ามาลองใจเข้ามารุมเร้า ทำให้ท่านต้องมีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจดาบสองไขว้คิดพินิจไตร่ตรอง ตัดสินใจให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดปัญหาต่างๆเป็นยังไงครับเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวใดทั้งสิ้นกับใครบางคนข้าพเจ้ามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ปัญหาต่างๆมีไหมนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีงามจะบังเกิด ให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าแปดไม้เท้าเกิดขึ้นในดวงชะตา The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนามีการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษ ดวงชะตานี้ให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตครับทุกสิ่งทุกอย่างมองการไกลบางทีครับผมเราสิ่งที่เราไม่ชอบอาจเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะก็เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ส่งมอบให้นี่อันเนี้ยดี เนี่ยคนนี้แต่งงานแล้วรวยแต่งงานแล้วเฮงอาจจะถูกต้องก็ได้นะบางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันถูกหรือไม่ถูกแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันตกตำแหน่ง8ไม้เท้า8ไม้เท้าก็มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะมองแบบแผนประเพณีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล ปัญหาต่างๆมีไหมมีเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวแต่ว่ามีเกณฑ์จะต้องตัดสินใจ ดึงดาบเกิดขึ้นในโชคชะตาต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นดวงนี้ คิดให้รอบคอบไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด อย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ครัวขายซะที่ไหน เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งไฮพิเทศดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่4289ครับผม นะครับการงานการเงินความรักนะครับโดยรวม4นาที400บาทหมอซันส่งคลิปแบบนี้ให้นะเห็นหน้าหมอซันอย่างนี้ส่งคลิปให้ ครับทำนายดวงแบบนี้ครับผม4นาที400 8นาที800ครับผมครับทักไลน์มาซันนี่4289ครับขอให้ท่านจำชื่อราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดี